สวัสดีครับพบกับบทใหม่นะครับ บทนี้เป็นเรื่องของอ่ารัฐศาสตร์และการปกครองครับ ในวันนี้เรามาในตอนเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐครับก่อนอื่นเลยนะฮะมาเข้าใจคำว่ารัฐคืออะไรก่อนเนาะรัฐคืออะไรไม่รู้แหละ แต่ว่ารัฐมีองค์ประกอบสี่อย่างเดี๋ยวลองนิยามดูนะครับ องค์ประกอบตัวหนึ่งของรัฐคือดินแดนครับ รัฐทุกรัฐในโลกนี้ต้องมีดินแดนครับ ดินแดนคือพื้นที่ที่เป็นอาณาเขตของรัฐนั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีการกำหนดครับว่าไซส์ขนาดขั้นต่ำเท่าไหร่จำเป็นไหมว่าต้องติดต่อเนื่องกันใช่ไหมมันอาจจะไม่ต้องเป็นต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกันก็ได้เนาะอย่างเจ้า阿拉สก้ากับอเมริกานะมีแคนาดาคั่นอยู่ใช่ไหมครับหรือมีพื้นน้ำที่มันเป็นเกาะออกมาถ้าเห็นว่าดินแดนไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องนะไม่มีไซส์ขั้นต่ำแต่สิ่งสำคัญขององค์ประกอบดินแดนนั้นก็คือทุกรัฐนั้นดินแดนต้องแน่นอนครับจะมาแบบพรุ่งนี้อยู่ตรงนี้แล้วพรุ่งอีกวันอีกวันนึงมาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับคืออาณาเขตต้องเคลียร์ครับต้องชัดเจนคราวนี้ดินแดนนะครับมันมีสามแบบก็คือพื้นดินพื้นน้ำแล้วก็พื้นน่านฟ้าครับ เจ้าพื้นดินก่อนแล้วกันเนาะแน่นอนว่าพื้นดินเนี่ยการบอกขอบเขตของพื้นดินตรงนี้เนี่ยเราก็จะบอกขอบเขตที่เรื่องของพรมแดนใช่ไหมซึ่งพรมแดนเนี่ยมันจะมีสองแบบครับคือพรมแดนธรรมชาติกับพรมแดนเลขาคณิตครับอย่างเจ้าพรมแดนธรรมชาติคืออะไรพรมแดนธรรมชาติก็คือพรมแดนที่ใช้ธรรมชาติเป็นตัวแบ่งอย่างกรณีที่เป็นเขตเทือกเขาใช่ไหมครับเราจะใช้สันปันน้ำเป็นตัวแบ่งใช่ไหมครับส่วนกรณีถ้าเป็นแม่น้ำเราก็จะเรียกว่าร่องน้ำลึกเป็นตัวแบ่งนั่นเองครับซึ่งนั่นก็แน่นอนว่าถ้าเกิดมีพรมแดนธรรมชาติเนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหมครับอ่ามันสำคัญมากๆเลยแต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีไม่มีปราการธรรมชาติเหล่านี้อยู่ล่ะทำยังไงคำตอบก็คือมนุษย์ก็จะขีดหรือกำหนดเองอย่างรูปขวามือเนี่ยนะครับซึ่งการกำหนดเองนั้นก็คือเราเรียกว่าพรมแดนเลขาคณิตครับก็จะขีดเป็นเส้นตรงเลยก็จะได้ง่ายเห็นว่าพรมแดนในโลกเรามีหลายที่ครับที่หน้าตาแบบเป็นเส้นตรงแบบลากตรงๆเลยใช่ไหมอ่าอย่างเช่นประเทศในแอฟริกาอ่าเห็นว่าเป็นไงครับเขาลากตามเส้นลองจิจูดและละติจูดเลยอ่ะนี่ใช่ไหมแล้วก็เนื่องจากเขาเป็นทะเลทรายอะเนาะมันก็เลยพรมแดนธรรมชาติก็จะมีมีชัดๆเป็นเทือกเขาอะหรือร่องน้ำลึกเนี่ยยากเนาะอยู่ที่อเมริกาแคนาดาเห็นไหมครับเขาก็ลากตรงๆเลยพอเจอตรงทะเลสาบเกรทเลกเลยครับมันก็จะแบ่งตามพรมแดนธรรมชาติที่มีพื้นน้ำนั่นเองเนาะอย่างประเทศไทยเราอะครับก็มีพรมแดนเลขาคณิตด้วยนะนี่มันมีโซนหนึ่งที่เราไม่มีพรมแดนธรรมชาติกั้นนะครับอย่างโซนตรงภาคตะวันออกตรงที่วงกลมนี่แหละครับตรงนี้เป็นที่ราบต่อเนื่องจากภาคกลางเลยนะต่อยาวถึงที่ราบต่ำในเขมรหรือในกัมพูชาเลยซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าฉนวนไทยนะครับหรือด่านเราเรียกว่าช่องวัฒนาอยู่ตรงอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับอันนี้ก็ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับอ่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องของการขายของหนีภาษีลักลอบคนเข้าเมืองตรงนี้ด้วยเพราะว่าพรมแดนธรรมชาติมันไม่มีตัวกั้นมันก็เดินเข้าเดินออกง่ายๆนั่นเองนะครับสำหรับท้องทะเลครับน่านน้ำเอ๊ะจะบอกว่าออกจากชายฝั่งไปเท่าไหร่ถือว่าเป็นของเราคำตอบคือ สิบสอง ไมล์ทะเลครับ นับจากชายฝั่งไปถือว่าเป็นอาณาเขตของรัฐนั้นครับ นั่นแปลว่า สิบสอง ไมล์ทะเลนี้จึงมีชื่อเรียกว่าตามภาพเลยครับ ทะเลอาณาเขตนี่ แต่ถ้าเลย สิบสอง ไมล์ทะเลไปแล้วเห็นไหมครับ เลย สิบสอง ไมล์ทะเลไปแล้วก็จะเป็นทะเลที่ทุกชาติสามารถเข้ามามีส่วนในการใช้ประโยชน์หรือเดินเรือได้หมดเลย เราเรียกตรงนี้ถ้าเรารู้จักเรียกว่าน่านน้ำสากลใช่ไหม มันมีศัพท์เฉพาะด้วย เราเรียกว่าทะเลหลวงนั่นเองครับ แต่มันจะมีอีกคำหนึ่งที่เด็กน่าจะเคยได้ยินก็คือคำว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะ เห็นไหม เขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอ่าอาณาเขตของรัฐนะ แต่มันคือเขตที่อนุญาตสำหรับทำเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอาชีพประมงนี่มันเขตจับปลาพูดง่ายๆ ก็สามารถจับปลาได้ออกไปจากชายฝั่งถึง สองร้อย ไมล์ทะเล องค์ประกอบตัวต่อมาคือประชากรครับ แน่นอนประชากรก็เป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่ง ซึ่งเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้เป็นประชากรของรัฐนั้น ในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเขาก็จะดูที่สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ครับ ถ้าเกิดว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในฐานะพลเมืองของรัฐนั้น ใช่เลย นั่นคือประชากรรัฐนั้นครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพหน้าที่แบบตามสิทธิ์เลยที่ควรจะมีก็จะไม่ใช่ อย่างเช่นชาวต่างชาติที่มาเดินเที่ยวแถวตรอกข้าวสารใช่ไหมครับอ่าหรือหรือประเทศเพื่อนบ้านเราที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเราเนี่ย พวกนี้เขาก็ไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพเหมือนคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เขาไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้ เขาไม่สามารถไปเลือกตั้งสสสวได้เห็นไหม มันมีสิทธิเสรีภาพบางอย่างไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่ประชากรของรัฐเราครับ เราก็จะเรียกว่าชาวต่างด้าวนั่นเอง จริงๆชาวต่างด้าวกับชาวต่างชาติก็คือความหมายเดียวกันนั่นเองครับ คือคนที่ไม่ใช่พลเมืองของรัฐนั้นนะครับ นอกจากนี้เราก็จะพบว่ายังมีประชากรจำนวนมากในประเทศไทยที่เป็นประชากรรัฐไทยแหละ แต่เพียงแค่ว่ายังไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพ ซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการที่จะเข้าไปทำให้เขาเข้าถึงให้ได้นะครับ รัฐบาล รัฐบาลเป็นองค์ประกอบตัวที่สามครับ เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ในการปกครองดูแลใช่ไหมครับอ่าในในรัฐนั้น ซึ่งรัฐบาลเนี่ยอาจจะมาจากการเลือกตั้งแต่งตั้งสืบสายโลหิตหรือยึดอำนาจก็ได้เนาะในทางรัฐศาสตร์นะครับเขาไม่สนใจว่ามาจากอะไร แต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือ ขึ้นมาแล้วต้องมี power ครับ มีอำนาจชอบธรรมในการปกครองนั่นเอง ถ้ามีอำนาจในการปกครองโดยที่ชาติอื่นไม่เข้ามาแทรกแซงนะ ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบรัฐบาลที่ถูกต้องตามหลักรัฐศาสตร์ครับ ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายก็คืออำนาจอธิปไตยครับ เรียกว่าเป็นหัวใจเลยครับ อำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งแน่นอนครับ ก็ไม่ควรถูกแทรกแซงจากประเทศอื่นๆนะพูดง่ายๆคือมีเอกราช และสำคัญมากคือหนึ่งรัฐจะมีแค่หนึ่งก้อน มีแค่หนึ่งอำนาจ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดินแดนนั้นมันมีอธิปไตยแยกมาอีกก้อนหนึ่งก็แปลว่ากำลังเกิดรัฐใหม่ อย่างเช่นอินโดนีเซียสมัยก่อนนั้นคือมีการแยกมาอีกประเทศหนึ่งคือประเทศติมอร์เลสเต นั่นคือการแยกอำนาจอธิปไตยเป็นสองก้อนเห็นไหมฮะอืมงั้นหนึ่งรัฐมีแค่หนึ่งหนึ่งอำนาจครับ แต่มีมากกว่าหนึ่งไม่ได้นะครับ แต่อำนาจอธิปไตยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ แบ่งกันได้นะ แบ่งกันบริหารได้เพื่อให้ไม่เกิดการถ่วงดุลหรือคานอำนาจใช่ไหม ถ้าแบ่งก็แบ่งเป็นสามแบบที่เราเห็นในสไลด์เลยก็คืออำนาจนิติบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายใช่ไหมครับ ก็คือเหล่าบรรดาอ่าสสหรือสวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาใช่ไหมครับ ก็ออกกฎหมาย หรืออำนาจที่สองคืออำนาจบริหาร ซึ่งเป็นอำนาจของรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี ก็เป็นวิธีการบริหารประเทศ สุดท้ายคืออำนาจตุลาการ ก็คืออำนาจในการตัดสินคดีความนั่นเอง ซึ่งสามก้อนนี้ทำไมต้องแยกจากกันนะมันมีคนหนึ่งนักปรัชญานะชาวฝรั่งเศสนะฮะก็คือมงเตสกิเออนะบอกว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยโอเคหนึ่งรัฐมีหนึ่งก้อนใช่ แต่เราสามารถแบ่งกันดูแลได้ แบ่งกันรับผิดชอบได้เพื่อเกิดการคานหรือถ่วงดุลอำนาจนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดทั้งก้อนนี้ยกให้ผู้นำไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเนี่ยอาจจะใช้อำนาจมากมีอำนาจมากเกินไปหรืออาจจะใช้อำนาจในทางที่ผิดได้ขาดการตรวจสอบนั่นเองนะครับ อธิปไตยถือเป็นหัวใจครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดินแดนนั้นถูกรัฐอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือการใช้อำนาจเข้าไป ก็จะถือว่าดินแดนนั้นหมดความเป็นรัฐทันที ฟังขนาดนี้แล้วน่าจะแปลว่าอะไรดีนะรัฐอืม รัฐคือ ชุมชนทางการเมืองคือดินแดนนะที่มีประชากรใช่ไหมมีรัฐบาลที่มีอำนาจในการปกครองตัวเองโดยที่ไม่มีชาติอื่นเข้ามาแทรกแซงนั่นเองครับอย่างเคสหนึ่งที่น่าจะรู้อย่างเช่นเนี่ยประเทศจีนนะครับมันก็จะมีมีอยู่สามเกาะที่เราต้องรู้จักคือไต้หวันฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าใช่ไหมอ่าคำถามคือฮ่องกงมาเก๊าและไต้หวันเป็นรัฐไหมอืมเป็นรัฐไหมเป็นรัฐไหม ถ้าตามหลักแล้วสามที่นี้ไม่เป็นรัฐนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเอกราชนะอ๋ออย่างฮ่องกงกับมาเก๊าเนี่ยสองเกาะนี้ถือว่าเป็นเขตการปกครองพิเศษของจีนหลังจากที่ได้รับการ ถูกคืนให้กับจีนมาใช่ไหมอย่างฮ่องกงนี่คืออังกฤษยึดไปส่วนมาเก๊าคือโปรตุเกสยึดไปนะพอคืนปุ๊บเนี่ย จีนก็คืออ่าให้มาเก๊าและฮ่องกงเนี่ยใช้นโยบายหนึ่งประเทศสองระบบก็คือยอมให้ฮ่องกงและมาเก๊ามีการปกครองเขาแหละครับเต็มที่เลยจะมีรัฐธรรมนูญจะมี ผู้นำกฎหมายออกได้เต็มที่เลยแต่ว่าขอให้เป็นส่วนหนึ่งของจีนงั้นแปลว่าฮ่องกงกับมาเก๊าก็ไม่ได้ถือว่ามีอิสระจากจีนนะครับ เป็นเพียงแค่เขตการปกครองพิเศษของจีนเท่านั้นเองส่วนไต้หวันเนี่ยด้วยประวัติศาสตร์ทางการเมืองหลังจากที่ยุคเกิดการปฏิวัติรอบที่สองของจีนโดยเหมาเจ๋อตุงใช่ไหมครับอืมไต้หวันก็คือเป็นพื้นที่ที่เจ้าเจียงไคเชกเนี่ยลี้ภัยมา ใช่ไหมแล้วก็ไม่ยอมรวมเป็นส่วนหนึ่งกับจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีเหมาอ่าอันก็เลยเกิดความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างบัดนั้นจนบัดนี้เลยนะจริงๆแล้วไต้หวันเนี่ยถ้าตามหลักรัฐศาสตร์เป็นเพียงแค่แคว้นหนึ่งของจีนเท่านั้นแหละครับอย่างสามเกาะนี้ก็จะไม่เป็นรัฐครับเพราะส่วนกรณีประเทศสหรัฐอเมริกาครับเราก็จะชินกับการเรียกชื่อเขาว่ารัฐแคลิฟอร์เนียรัฐอิลลินอยส์รัฐฟลอริดาใช่ไหมอ่ะจริงๆนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีความพิเศษครับนี่เขาเกิดจากการที่รวมรวมหลายๆรัฐเข้าไปครับรวมหลายๆรัฐเข้าไปเห็นไหมอ่าจริงๆแล้วต้องเรียกว่ามลรัฐนะนี่มลรัฐแคลิฟอร์เนียมลรัฐฟลอริดาใช่ไหมมลรัฐอิลลินอยส์คือรวมเข้าไปรวมเป็นก้อนใหญ่เรียกว่าสหรัฐอเมริกาครับแล้วถามว่าอืมแล้วเจ้ารัฐเล็กๆที่อยู่ในอเมริกาเขาเป็นรัฐไหม เขาเป็นรัฐไหมถึงแม้ว่าเขาจะมีรัฐบาลเป็นของตัวเองก็ตามนะอย่างฟลอริดาอิลลินอยส์พวกนี้ก็มีรัฐบาลของตัวเองนะครับแต่สุดท้ายรัฐบาลในมลรัฐเล็กๆทั้งห้าสิบของอเมริกาเนี่ย เขาก็ดูแลได้แค่เฉพาะเรื่องท้องถิ่นครับถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเช่นเรื่องของการเงินอ่าเรื่องของการทหารหรือการ ต่างประเทศ ก็ต้องไปเป็นอำนาจของรัฐบาลตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งคือรัฐบาลกลางที่ซึ่งอยู่ที่วอชิงตันดีซีครับก็คือรัฐบาลของโจไบเดนอ่า นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่ารัฐบาลท้องถิ่นในมลรัฐเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจเอกราช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นครับเจ้ามลรัฐเล็กๆในอเมริกาทั้งห้าสิบไม่เป็นรัฐครับเพราะสุดท้ายก็ต้องเชื่อฟังรัฐบาลกลางที่อยู่ที่วอชิงตันดีซีอยู่ดีครับอย่างกรณีสหราชอาณาจักรเนี้ยครับก็มันประกอบด้วยสี่สี่อันมารวมกันก็คือ North Ireland Scotland England และก็ Wales เห็นไหมฮะซึ่งแน่นอนในสี่อันนี้เขาก็มีรัฐบาลของตัวเองนะ ก็ปกครองตัวเองไปแต่ขณะเดียวกันเขามีรัฐบาลกลางอีกอันหนึ่งซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากอยู่ที่อังกฤษเห็นอังกฤษไหม England England เขามีรัฐบาลอยู่สองหลังมีหลังเล็กกับหลังใหญ่หลังใหญ่อะดูแลทั้งสี่อันเลยอ่านั่นแสดงว่าอะไรนั่นแปลว่าเจ้าสี่ตัวนี้ North Ireland Scotland England และ Wales เนี่ยเขา under รัฐบาลของสหราชอาณาจักรอีกทีหนึ่งเห็นไหมทั้งสหราชอาณาจักรเป็นรัฐใช่แต่พอเราเจาะทีละสี่ตัวเนี่ยมันจะไม่เป็นรัฐเพราะเขาต้อง under สหราชอาณาจักรทั้งหมดนั่นเองครับและภาพนี้แหละครับที่นี่ที่ไหนรู้จักไหมที่นี่คือนครรัฐวาติกันนั่นเองครับซึ่งอยู่ในใจกลางกรุงโรมของประเทศอิตาลีอ่ะแต่ทำไมเรียกว่านครรัฐวาติกันล่ะอิตาลีก็เป็นอิตาลีใช่ไหมแล้วนครรัฐวาติกันเป็นใครจะบอกว่าอิตาลีกับนครรัฐวาติกันเนี่ย ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลยนะครับถือว่าแยกออกจากกันเลยนครรัฐวาติกันเนี่ยถึงแม้อยู่ในใจกลางกรุงโรมก็ตามแต่นครรัฐวาติกันเนี่ยเขามีเอกราชนะครับนครรัฐวาติกันถือว่าเป็นรัฐครับเขามีเอกราชเนาะดินแดนเขามีอาณาเขตไม่ได้ใหญ่มากหรอกครับก็คือแค่ขอบเขตที่เป็นส่วนของโบสถ์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ประชากรคือพระครับรัฐบาลก็คือคณะบิชอปรวมถึงสันตะปาปาและเขามีอำนาจอธิปไตยนะเพราะเขาสามารถปกครองตัวเองได้อิตาลีไม่สามารถเข้ามาสั่งการหรือเข้ามาแทรกแซงการปกครองของวาติกันได้นะครับนครรัฐวาติกันถึงแม้ไซส์เล็กก็เป็นรัฐครับเพราะว่ามีเอกราชนั่นเองครับ